ว่าไง <laughs> สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่บุญส่งชาแนลครับน้อง พยักล้านนาพาทัวร์ครับผมชีวิตในต่างแดนครับ อันนี้ อยู่ขอกงัวเหมือนเก่านะครับเนาะ นี่ตั้งหลังจะเป็น สระน้ำหรือฝายน้ำนะครับเนาะ ฝายเก็บน้ำเขาครับผม เขาปล่อยน้ำจน แห้งหมดแล้วครับเนี่ยพอแล้วครับ ลงก็ลงบ่ได้ครับผม ลงไปใส่กุ้งก็ใส่บ่ได้เพราะว่ามันลมครับผมขี้เปอะหลายขนาด กึ่งขาเลยครับผมลงไปบ่ไหวหรอกเดี๋ยว ขี้เปอะดูดครับ วันนี้ก็เลย จะไปใส่ตีใหม่ครับ นี่อุปกรณ์เพิ่มเติมครับผม เจือกครับ อันนี้เหยื่อนี่ที่เด็ดครับผมสูตรของผมเองครับเนี่ย สุดยอดครับ ไม่ได้ลงทุนอย่างครับผม แกบปลาเลอครับ แกบอยู่ฟาร์มงอนี่ปลาเลอ แกบแล้วก็ เข้าก็ใจ ผมไม่ได้ใจข้าวเหนียวแล้วเอาข้าวหุงข้าวสวยนี่ครับผม จีเหมือนกันครับผม เอาไฟจีเอาแก๊สจี จนมันไหม้จนหอมครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผมสองหลังเหมือนเก่าครับผมวันนี้ อุปกรณ์เพิ่มเติมครับผม ไม้ไผ่ครับผมเอามาเป็นลักครับแล้วก็เจือก รอบ ใส่เหยื่อเรียบร้อยแล้วครับผม ไปลุยเลยครับ นี่ครับพี่น้อง ฝายจะอยู่ตรงบนมันครับผม บนตีตั้งขึ้นไปครับผม แล้วที่นี่เปิ่นปล่อยน้ำลงคลองนะครับน้อง เปิ่นปล่อยน้ำลงครับมันก็จะไหลตัวคลองเนี่ยครับผม ปลายต่อมันอยู่ตรงนั้นครับผมที่นี่เขาจะใส่กรงอยู่บริเวณเนี่ยครับผม อยู่คลองซีเมนต์เนี่ยครับผม ลองพอนะครับน้อง เหยื่อของเขาเด็ดอยู่แล้วครับผม ไปลุยกันเลยครับ ครับพี่น้อง คุณปล่อยน้ำออกต่อนี่ครับผม แต่สุนี้ไปยากนะครับน้อง เขาจะเอาง่ายๆครับผมเขาจะหย่อนหลอบลงเนี่ยครับผม แล้วก็ปุ้นหลังหนึ่งครับผม สองหลังนะครับเนาะ เจือกเอามามัดครับเอามามัด เนี่ยครับผมมัดเพื่อที่เขาจะหย่อนลงไปเลยครับผมเขาบ่ต้องลงน้ำครับ ลองเลยครับเนาะพี่น้อง มันบ่ไหลอยู่แล้วครับผมน้ำมันบ่เจียวนะครับเนาะ ที่นี่เขาก็จะเอาลัก ปักไว้ครับ แล้วก็เอาเจือกมัดไว้เลยครับน้อง จะทำแบบนี้ครับผมสองหลัง ใส่ปูนหลังหนึ่งครับผมพี่น้อง แล้วก็ผมไหลมาใส่นี่อีกหลังหนึ่งครับผม นี่ครับห้องหย่อนลงไปเลยครับง่ายๆ กลางคลองเลยครับ กำพอดีเนาะมือเดียวครับ นี่ครับลงไปในหลังหนึ่งครับผม เดี๋ยวเขามัดกับลักนี่ครับเนาะ เดี๋ยววันผูกเขามาลุยกันครับผมมาลุ้นกันครับผม ว่ามันจะได้ผลก่อนครับเนาะ ดักกุ้งครับผมดักกุ้งดักป่าน้อยครับผม มันต้องออกมานี่แหละนะ น้ำทุนจนแห้งหมดเนาะครับเนาะ โอเคครับผมวันผูกเขาไปติดตามกันครับ มาลุ้นกันครับพี่น้อง พอเปิ่นปล่อยน้ำมาเป็นน้ำเป็นคิปเปอร์หมดครับเนี่ย น้ำเป็นคีเปอร์ขี้ต้มหมดเลยครับผม ลุ้นกันครับผม หลังนี้ครับเนาะ โอ้ โอ้ โอ้พี่น้อง โอ้พี่น้อง ทั้งปลาทั้ง ปลาทั้งหวกทั้งกุ้งครับผม เดี๋ยวครับเดี๋ยว โอ้ปลาขาวเพียบเลยครับพี่น้องโอ้ได้ปลาจารี2ตัวด้วยครับ สุดยอดครับสุดยอด เดี๋ยวรุ่นหลังต่อไปครับผม ได้หลายขนาด นี่ครับน้ำมันไหลออกมาจากนี้ครับผม โอ้ยเดี๋ยวเบิดแรงจะเอาหลอบมาใส่เพิ่มเลยครับเนี่ย โอ้มันเป็นคีเปอร์ครับพี่น้อง โอ้มีแต่ฮวกครับผมหลังนี้เสียศูนย์หมดเลยครับผม ครับผมพี่น้อง ลอบสองหลังครับ หลังนี้เหมาะอยู่ครับผมเนี่ย ในปลาขาวปลาน้อย กุ้งบ่มีเลยครับผมกุ้ง น้ำมันขุ่นนะครับเนาะ แล้วก็ได้ของแถมครับผมปลาจารีครับผม ปลาจารีหรือปลาช่อนนะครับเนาะหรือปลาคอครับผม3ตัวครับตัวใหญ่เลย หลังนี้อีฮวกครับผม แต่ว่าหลังนี้ติดฮวกหลายแต่ว่าเสียศูนย์ครับผม พังเลยครับผมลอบ เดี๋ยวต้องผ่อว่าซ่อมได้ก่อนครับเนาะ โอเคนะครับเนาะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ สุดยอดครับผม สอบผ่านครับ แต่ว่าเสียลอบไปหนึ่งหลังครับผม เดี๋ยวต้องไปซ่อมเอาครับผม บ่ฮู้จะซ่อมได้ก่อนะครับเนาะ บ่เป็นหยังครับผม ถ้าซ่อมบ่ได้เราก็ซื้อเอาใหม่ครับผม หลังละ 300 บาทไทยครับผม หรือว่า 10,000 วอนครับ ของเกาหลีใต้ครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ